จากเรื่องที่เล่าไปเมื่อวานนี้นะครับว่าตู้เซฟ ของธนาคารกรุงเทพสาขาถนนรัชดาลาดพร้าวเนี่ยนะครับถูกคนร้ายเนี่ยเข้าไปฉกเอาทรัพย์สินภายในตู้เซฟที่มีคนมาฝากเอาไว้นะครับมูลค่าทรัพย์สินที่ฉกไปเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบล้านบาทวันนี้แคบเข้ามาอีกว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นตู้เซฟของพนักงานในธนาคารกรุงเทพเองที่ไปเช่าเอาไว้เพื่อฝากของมีค่านะครับแล้ววันนี้ ตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงตำรวจก็สอบปากคำพนักงานของธนาคารกรุงเทพสามคนนะครับมีคุณวันเพ็ญรัศมีเพชรโสพลอายุห้าสิบเจ็ดคุณปุณณดากมลชัยพัฒน์อายุสี่สิบสองและคุณสุวิชาญแสงแก้วอายุยี่สิบห้า สามคนนี้เนี่ยมีเช่าตู้นิรภัยเอาไว้ในธนาคารแล้วก็ฝากทรัพย์สินเอาไว้แต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับตำรวจสอบเป็นพิเศษนายสุวิชาญ อายุยี่สิบห้าเนี่ยนะครับเพราะดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเข้าออกเข้าออกแถว ตู้ล็อกเกอร์นิรภัยเนี่ยหลายครั้งมีพิรุธแล้วตรวจสอบย้อนหลังไปปรากฏว่าประวัติของนายสุวิชามีการใช้เงินฟุ่มเฟือยล่าสุดไปซื้อเบนซ์ป้ายแดงมาด้วยที่สุดแล้วตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายค้นห้องพักของสุวิชาญนะครับ ที่ซอยลาดพร้าวสิบแปดเจอของกลางหนึ่งร้อยเจ็ดรายการส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกายี่ห้อดังๆโรเล็กซ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีพระเลี่ยมทอง
พระเยอะเลย
เพชรทองรูปพรรณเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทกุญแจรถเบนซ์ป้ายแดงหนึ่งคันที่สุดแล้วเจอแบบนี้สารภาพเลยนะฮะว่าไปขโมยกุญแจตู้ล็อกเกอร์ของเพื่อนพนักงานด้วยกันที่เขารู้ว่าอ๋อพนักงานคนนี้เช่าล็อกเกอร์ของธนาคารอยู่ไปขโมยกุญแจเขาแล้วตัวเองก็แกล้งทำเป็นเช่าตู้นิรภัยเอาไว้
อืม
แต่จริงๆเช่าเพื่อที่จะขโมยกุญแจของคนอื่นแล้วไปเปิดเอาตู้นิรภัยของคนอื่นเขาขโมยทรัพย์สินออกมานี่นะฮะ
อืม
แล้วก็เอาไปขายที่พันทิพย์บ้างที่เยาวราชบ้างเอาขายแล้วก็เอาเงินไปเอาเงินไปทำอะไรไปเลี้ยงดูแฟนนี่ฮะแต่ว่าแฟนเขาเป็นผู้ชายนะ
อืม ว้าย แฟนผู้ชายที่เขาดูท่าทางก็ คุณคนนี้อะไรนะคุณคุณสุวิชาญ
เออ
สะโอดสะองเหมือนกันนะ
เออ
อืม
โอ้โหของกลางเต็มโต๊ะเลยไหม
ครับสุดท้ายก็เป็นของกลางนี่เป็นทรัพย์สินของพนักงานธนาคารด้วยกันเองนะ
เพื่อนกันเองเนี่ย
สามคนใช่ไหม้
โอ
เออเพื่อนอีกสองคน
สามคนใช่ไหมอ๋อเพื่อนอีกสองคน
เออ
ครับ อ้าวเรื่องเงินเงินทองทองนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับคุณวิรุณเตชะไพบูลย์นะครับวันนี้ก็พูดถึงความคืบหน้าของนโยบายการปรับรายได้ให้แก่บุคลากรภาครัฐนะครับซึ่งก็จะครอบคลุมข้าราชการนะครับลูกจ้างประจำพนักงานราชการนะครับลูกจ้างชั่วคราวนะฮะทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีการเสนอกรอบนะครับการปรับเพิ่มค่า ครองชีพชั่วคราวนะครับวันที่สิบสามกันยายนนี้นะครับจะจ่ายเป็นเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวก่อนนะฮะส่วนการปรับโครงสร้างฐานเงินเดือนก็มอบหมายให้กรมบัญชีกลางร่วมกับสำนักงานกพนะครับพิจารณาเพื่อดำเนินการต่อไปก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ต้นปีหน้านะครับซึ่งก็จะเป็นการปรับโครงสร้างเงินเดือนแล้วก็ปรับขั้นเงินเดือนให้กับผู้มีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยนะครับก็จะเสนอให้ปรับเพิ่มค่าครองชีพผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามที่มีการประกาศไปนะครับให้แรงงานมีรายได้วันละไม่น้อยกว่าสามร้อยบาทหรือเดือนละไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท ทหารกองประจำการซึ่งเดิมเงินเดือนในระดับพหนึ่งนะครับรวมกับเบี้ยเลี้ยงประจำตามข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมและพชคอัตรา ขั้นต่ำเดือนละ แปดพันหกร้อยสิบ บาทนะครับก็ให้เพิ่มเป็น เก้าพัน บาทอันนี้ก็จะมีผลวันที่หนึ่งมกราคมปีห้าห้าเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจากนโยบายนี้ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์นะครับก็เป็นบุคลากรภาครัฐประมาณ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม คนนะครับวงเงินงบประมาณปีห้าห้านะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบหก ล้านแล้วก็มีผลบังคับใช้เก้าเดือนนะครับส่วนปีต่อไปนะครับก็จะใช้งบประมาณเพื่อการนี้นะฮะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ส่วนคนจบปริญญาโทปริญญาเอกนะครับตามนโยบายของรัฐบาลก็บอกว่าก็จะมีการปรับฐานเงินเดือนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าปรับคนจบปริญญาตรีขึ้นไปแล้วปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ที่เดิม
อืม อืมมันจะใกล้กันเกินไป
เกิดอาการน้อยอกน้อยใจขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ทีนี้ก็เลยโอ้โหต้องใช้เงินพอสมควร
พอสมควรเลย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสาม
นะฮะ
ล้านบาท
คือต้องไปขยับอัตราเงินเดือนให้กับพวกปโทปเอกด้วย
ครับ
โอ้โหนี่ฮะ น้ำมันนะครับพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นราคานะครับท่านผู้ชมครับ น้ำมันเบนซินจะขึ้นหกสิบสตางค์นะครับ ดีเซลขึ้นห้าสิบสตางค์ขึ้นแล้วดีเซลจะอยู่ที่ลิตรละยี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้านะครับ แล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดจะอยู่ที่สามสิบสี่บาทสิบสี่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า สามสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ด เบนซินเก้าสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดนะครับพรุ่งนี้นะครับฉะนั้นท่านที่ฟังทางวิทยุก็เชิญเลี้ยวรถเข้าไปได้เลยเลี้ยวเข้าไปได้เลยนะฮะไม่งั้นเติมพรุ่งนี้ก็จะเสียเพิ่มขึ้นอีกหลายบาทนะครับสุดท้ายก่อนจะพักกันโครงการเตรียมเตรียมสมองพร้อมสอบ Peptein Genius Generation นะครับสู่คณะที่ใช่สาขาที่ชอบปี สองพันสิบเอ็ด นะครับน้องๆที่เตรียมสอบเข้าคณะแพทย์เปปทีนจัดให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครั้งสุดท้ายนะครับจัดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็เปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเป็นต้นไปน้องๆอย่าลืมต้องแต่งชุดนักเรียนนำบัตรนักเรียนและ Peptein Genius Passport นะครับมาด้วย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เปปทีนจีเนียส ดอท คอม นะครับ เปปทีนจีเนียส ดอท คอม นะครับ เปปทีนกับ Genius มีขีดขั้นก่อนด้วยนะฮะ เชิญนะครับเอาละฮะเราพักกันครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาครับ วันนี้บ่ายโมงครึ่งท่านผู้ชมครับก็มีเหตุการณ์ตึงเครียดเกิดขึ้นกับแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับคุณปริมฤดีเจริญกำชัยเกิดความเครียดขึ้นมาแล้วก็เอามีดสับผลไม้นะครับ ไปจี้ลูกตัวเองนะครับลูกก็อายุเพียงแค่ประมาณขวบเดียวเองนะครับอยู่ที่บริเวณแถว เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่ฮะ ตรงบริเวณฝั่งอิเซตัน คุณบินบรรลือฤทธิ์คอยท่าอยู่นะครับ นี่ฮะ โอ้โห
เข้าไปเร็วมากเลยฮะ
จังหวะที่คุณปริมฤดีนั้นมองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่า ต้องทำด้วยความฉับไวเสียวไส้นะฮะ เพราะว่า คุณปริมฤดี เกิดอาการเครียดนะฮะ คุณบินพอชาร์จได้แล้วนะครับคุณบินบรรลือฤทธิ์ชาร์จได้แล้วก็ปลอบใจนะครับ คุณบินก็บอกเลยก็บอกว่ากระดูแล้วเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้ไม่ทำอะไรลูกแน่
อืมอืม
นะครับไม่ทำอะไรลูกแน่นอนนะครับแล้วก็คอยหาจังหวะ ที่สบโอกาสนะครับจังหวะที่มีดอยู่ห่างจากตัวเด็กนะครับ
ครับ
แล้วก็ชาร์จได้ชาร์จเสร็จแล้วก็เข้าไปกอดปลอบนะครับใจเย็นๆนะฮะ ที่เธอตึงเครียดเพราะว่าเธอบอกว่าเธอถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยยึดแผงค้าไป
อืม
นะครับยึดแผงค้าไปและระหว่างที่ เอ่อเนี่ยฮะจับลูกเป็นตัวประกันนั้นก็ตะโกนด่าเจ้าหน้าที่เทศกิจร้องขอความเป็นธรรมนะครับ คุณปริมฤดีเจริญกำชัยสอบถามพ่อค้าแถวนั้นเนี่ยก็บอกว่า คุณปริมฤดีเคยเปิดแผงขายชุดชั้นในสตรีอยู่บริเวณริมทางเท้า นะครับ แล้วก็มาปรับทุกข์ให้ฟังว่าสิงหาคมที่ผ่านมาถูกเทศกิจยึดแผงค้าไป นะฮะ อันนี้พ่อค้าอีกคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะ
อืม
ยึดแผงค้าไปทั้งๆที่ตัวเองจ่ายค่ารายเดือนตลอดเวลา แล้วทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ พ่อค้าขายผลไม้นะฮะซึ่งเป็นชาวกัมพูชาชื่อว่าคุณดีเรือนเนี่ยก็บอกว่าช่วงประมาณสักก่อนเที่ยง คุณปริมฤดีเนี่ยมายืมมีดไปบอกขอยืมหน่อยนะครับ ก็ยืมยืมยืมไปเลยเสร็จแล้วหันไปอีกทีปรากฏว่าเอามีดไปใช้จี้ลูกตัวเองซะแล้วนะครับ
เห็นภาพแล้วสงสารเด็กด้วยนะ
ใช่ฮะเรื่องนี้สอบถามจากทางด้านของท่านผอ.เขตปทุมวันคุณภาวินีอมาตย์ทัศน์นะครับ ท่านผอ.บอกว่าคุณปริมฤดีเนี่ยนะครับเคยมีแผงค้าอยู่นอกจุดผ่อนผันบริเวณหน้าศูนย์การค้านี้นะครับและปล่อยให้ผู้ค้ารายอื่นเนี่ยมาเช่าต่อประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับซึ่งเมื่อต้องการจะกลับมาขายอีกก็ไม่มีพื้นที่ให้แล้ว
อืม
ก็มาเขียนคำร้องไว้ที่ฝ่ายเทศกิจ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเจ้าหน้าที่เทศกิจก็เรียกมาสอบถามซึ่งคุณปริมฤดีก็ยอมรับว่าให้คนอื่นมาเช่าช่วงต่อไปจริง
อืม
ซึ่งทำแบบนี้ถือว่าผิดกติกา
ครับ
นะครับเมื่อตัวเองมีอยู่แล้วและให้ให้คนอื่นมาเช่าช่วงต่อไปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าไม่มีเพิ่มให้
อ่าอ่า
เธอจะมาค้าก็ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ฮะ
แล้วก็อยู่นอกจุดผ่อนปลนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับทางเขตก็จะ เชิญมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะค้าขายเนี่ยนะฮะก็ต้องไปยกเลิกกับที่เคยไปให้คนอื่นเช่าช่วงต่อ ยกเลิกซะแล้วเอามาเป็นของตัวเองและทีหลังก็อย่าทำก็ต้องไป
อืม
อ๋อ
คุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโททงไหนปราศจากศัตรูนะครับ นำผู้ต้องหากลุ่มหนึ่งนะครับเป็นแก๊งทวงหนี้แก๊งทวงหนี้ชื่อว่าแก๊งหมวดคมนะฮะผู้ต้องหาสามคนมีนายคมสันโตเรืองหรือว่าหมวดคมประสิทธิ์สุขเจริญกฤษดาผาสุขแต่คนที่ชื่อหมวดคมเนี่ยจริงๆแล้วไม่เป็นทหารอะไรหรอกเป็นคนธรรมดาแต่ไปตัดชุดเครื่องแบบทหารแขวนไว้ในรถ
อืม
หลอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นทหารเพื่อได้ทวงหนี้ได้สะดวกนะฮะสามคนนี้นะฮะ
อืม
เนื่องจากสิบหกสิงหาคมเนี่ยนะครับสามคนนี้กับอีกคนหนึ่งชื่อลักมั่นยืนแต่ลักมั่นยืนนี่หนีไปอยู่นะครับ ไปทวงหนี้ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับชื่อคุณธเนศพินงามคนนี้เป็นอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะไปทวงหนี้เขาเป็นเงิน ห้าพัน บาทนะฮะทวงหนี้ให้กับคุณสมพงษ์พินงามดี แต่ว่าตอนไปถึงแล้วไม่อยู่ไอ้แก๊งทวงหนี้พวกนี้ก็เลยนั่งกินเหล้า จนทั้งได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับคุณธเนศกลับเข้ามาที่บ้าน
อืม
คนพวกนี้ก็เข้าไปทวงหนี้แล้วจะเข้าไปทำร้าย คุณธเนศกับภรรยา เขาคุณธเนศก็เลยสู้เอามีดฟันที่แขนไอ้แก๊งทวงหนี้ไปคนหนึ่งพวกนี้ก็เลยโมโหนะฮะก็เลยรุมยำคุณธเนศยิงเข้าไปสองนัดแล้วก็เอามีดฟัน จนกระทั่งเสียชีวิต
โอ้โห
เสียชีวิตเลยนะฮะ ที่สุดแล้วตำรวจก็จับมาได้สามหนีไปได้หนึ่งนะครับ ที่ชื่อลักมั่นยืนแล้ววันนี้ตอนตำรวจไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพญาติๆของเขาก็ แบบโมโหอ่ะ
อืม
เจอถ้ามีเหตุการณ์เข้าไปลุมประชาทัณฑ์
อื
นะฮะ
ม ครับ อ่ะความคืบหน้าเรื่องของการรับจำนำข้าวนิดหนึ่งนะครับวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับซึ่งก็มีท่านรองนายกกิติรัตน์เนี่ยเป็นประธานนะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมตินะครับให้เปิดรับจำนำข้าววันที่เจ็ดตุลาคมอย่างที่ทราบกันนะครับแล้วก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์ราคาข้าวในแต่ละชนิดนะครับก็จะเสนอครม.วันที่สิบสามกันยายนนี้คร่าวๆก็คือว่าข้าวหอมมะลินะครับตันละ สองหมื่น บาทนะครับข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทข้าวเปลือกเจ้าความชื้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทข้าวเปลือกเจ้าความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับข้าวเหนียวเมล็ดสั้นนะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับข้าวเหนียวเมล็ดยาว หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อืม
ข้าวหอมจังหวัดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแล้วก็ข้าวเปลือกปทุมธานี หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนี่นะครับคือราคาที่ประกาศรับจำนำนะฮะ
อืมอืม
เจ็ดตุลาคม
ครับ
นะฮะเจ็ดตุลาคมนะครับ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
เช้าวันนี้นะครับ เจ็ดโมงครึ่งแต่เช้าเลยนะครับคณะแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็มีการแถลงข่าวผลการผ่าตัด เจาะช่องท้องของหลวงพ่อคูณนะครับเพื่อเชื่อมต่อสายสำหรับให้อาหารเหลวไปยังกระเพาะอาหารโดยตรงนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีเอง ในการผ่าตัดช่องท้องนะครับแผลผ่าตัดในประมาณสักเซนเดียวนะฮะ แล้วดูแล้วก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีภาวะแทรกซ้อนด้วยในวันพรุ่งนี้ก็จะให้สารอาหารได้วันละสี่เวลาอาหารเหลวหรือว่าสารอาหารเหล่านี้ก็จะเข้าสู่กระเพาะอาหารของหลวงพ่อคูณโดยตรงนะครับและหลังจากนั้นก็ดูอาการ สองสาม วันก็จะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้นะครับแล้ววันนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญพุ่มดอกบัวพระราชทานจำนวนหนึ่งแจกัน ไปถวายให้กับหลวงพ่อคูณนะครับ
หลวงพ่อคูณรับเองเลยนะครับ
รับเองเลยครับ
ครับส่วนอาการป่วยของคุณอรัญญานามวงศ์นะครับ ก็ล่าสุดนะครับคุณพุทธิดาศิลฉายาลูกสาวนะครับก็ได้พูดถึงอาการป่วยบอกว่าวันนี้อาการของคุณแม่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับพอจะขยับได้แต่ก็นิดหน่อยนะครับแล้วก็อาการปากเบี้ยวตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นบ้างการพูดก็พูดได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณแม่ก็ปลาบปลื้มมากนะครับที่ได้รับประทานดอกไม้จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนะครับทรงประทานให้นะครับก็ปลาบปลื้มมากมีกำลังใจนะครับคุณหมออดิศรภัทราดูลนะครับผอ.โรงพยาบาลจุฬานะครับบอกว่าขณะนี้ผู้ป่วยรู้สึกตัวดีแขนและขาข้างซ้ายอ่อนแรงความดันโลหิตนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบนะครับการรักษาในขณะนี้ก็คือเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติถ้าไม่มีเลือดออกเพิ่มผู้ป่วยควรจะดีขึ้นเรื่อยๆโดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับแล้วก็รอให้พ้นระยะนี้สักอีกสัก สองสาม วันนะครับก็เริ่มทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูต่อไปนะครับ
นี่นะฮะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับเอาละฮะมาถึงแวดวงคนสีกากีนะครับวันนี้ท่านพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้เซ็นคำสั่งนะครับย้ายนายตำรวจจำนวนหนึ่งนะครับไปประจำกองบังคับการนะครับสามโรงพักก็มี โรงพักพญาไทเตาปูนบางยี่ขันนะครับท่านผู้กำกับสน.พญาไทก็คือพันตำรวจเอกสมานรอดกำเนิดนะครับท่านผู้กำกับสน.เตาปูนพันตำรวจเอกวีระจิระวิระนะครับ ท่านผู้กำกับสน.บางยี่ขันพันตำรวจเอกอดิศักดิ์คุณพันธ์นะครับ สามผู้กำกับก็ ก็เนื่องมาจากเรื่องของไม่กวดขันในท้องที่นะครับเรื่องเกี่ยวกับบ่อนการพนัน
อืม
นะฮะปล่อยปละละเลยแบบนี้ทางด้านของท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับก็บอกเลยนะครับว่าการย้ายผู้กำกับสน.พญาไทเข้าประจำกองบังคับการเป็นเวลาสามสิบวันพบว่ามีการละเลยให้มีการลักลอบเล่นการพนันในพื้นที่ก็เป็นไปตามนโยบายของทางท่านผบ.ตร.นะครับมาตรการนี้ต้องเฉียบขาดเพื่อให้เป็นแบบอย่างกับพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับถ้าปราบอบายมุขไม่ได้ก็ต้องย้าย
อืม
นะครับ เราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ที่จังหวัดเลยนะครับวันนี้เขามีการขนย้ายลูกช้างพลายบุญหลงคงจะจำได้พลายบุญหลงเนี่ยพลัดจากแม่เพราะว่าถูกน้ำป่าซัดมา
อืม
แล้วทางหน่วยพิทักษ์ป่าเลยวังใสเนี่ยนะครับก็เอาไปรักษาตัวอยู่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วตัวเขาเริ่มโตขึ้นอยู่ที่อยู่ที่ศูนย์หน่วยพิทักษ์ป่าไม่ได้แล้วเพราะเรื่องมันเล็กไปอยู่จะเครียดต้องย้ายไปอยู่ที่โครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่าภูหลวงนะครับ ตรงจุดนั้นซึ่งอยู่เข้าไปในป่าลึกแล้วจุดนั้นเป็นทางผ่านของบรรดาช้างและอาจจะมีแม่ของพลายบุญหลงผ่านด้วยนะฮะ
อืม
เขาบอกว่าช้างนี่นะสมมติเอาพลายบุญหลงไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยนะเสียงและกลิ่นของช้างนี่นะฮะสามารถสื่อสารกันได้เนี่ยระยะไกลประมาณสิบกิโล
เหรอ
เอออาจจะได้เจอกับแม่ช้าง
โอ้ฉะนั้นไม่ต้องผ่านกันแบบเฉียดใกล้ก็ได้ นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
คือห้าหกกิโลเนี่ยรู้เลยมันจะรู้ไหม
เออได้ ได้กลิ่นได้เสียง นี่นะฮะ
จะรู้ไหม
จำกันได้
จำได้จำได้ ตัวแค่นี้นะฮะ ตอนนี้กินนมวันหนึ่งประมาณสักยี่สิบลิตรอ่ะ
นี่ฮะ ชาวบ้านอะไรก็มาส่งพลายบุญหลงนะฮะ
ครับ
ถ้าอยู่กับชาวบ้านก็โอกาสเจอแม่ก็ไม่มี
เออ
นะ ไปอยู่ที่โครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่านะครับก็ขอให้เจอแม่ไวๆนะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุดสัปดาห์นี้ก็มีความสุขกับวันหยุดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะท่านที่บ้านน้ำท่วมนั้นก็คงต้องอยู่อย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
นะและกลับมาเจอกันวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ